เอาละฮะวันนี้ก็พบกับเกมถังซานนะครับไปทุกคนด้วยวันนี้ก็มากับพี่จ๋ำเหมือนเดิมสวัสดีครับพี่จ๋ำ
สวัสดีครับ
เรามากับกิจกรรมอะไรครับ
โอ้โหกิจกรรมถัง
ถังอมอ่ะไม่ใช่
สำนักถัง เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ถังอมรอะไรวะเนี่ย
ถัง อามามาวสีไม่ใช่อามาวลีพี่อัดไปเว้ยตอนที่พี่อัดใช่ปะ
อ๋อ มันไอ้นี่ไงมันบังไง
คืออามาวลีเว้ย เออมันไม่เห็นไงเออแต่มันคืออามาวสี
โอ้โห เอาเข้าเรื่องก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ก็มีขุมถังซานมาเนาะวันนี้มีหลายกิจเลยใช่ไหมพี่
โอเค
ค่อนข้างเยอะ
ใช่ขุมถังซานหยิบมาประมาณ2 วันเอ้ยมาประมาณ2 วันแล้ววันนี้วันที่2แล้วใช่
ส่วนร้านที่ผมเติมแพ็กนะครับก็จะเป็นร้าน Stella Gold Plus ตอนนี้ก็รับเติมทุกเกมนะครับเกมถังซานก็อยู่เช่นกันก็สามารถแคปแพ็กแล้วก็บอกราคาได้เลยนะครับเราสามารถที่จะเติมได้รวดเร็วว่องไวนะร้านเราก็ฝากบอกมาจากเจเมอร์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ เดี๋ยวบายให้ฟังก่อนว่าวันนี้เรามาทำอะไรก่อนนะครับอันดับแรก
อ่า
เราจะมาสุ่มถังลับนะครับมันมี2ตู้เนาะมันมีนี่ไง
ใช่ครับผม
ฟ้าดินกำหนดนะครับมันเป็นกิจกรรมของปลุกพลังนะครับที่มันมีนี่แหละข้างในมันเนี่ยนะดูดิมีอะไรมีอาวุธมันนะครับมีอาวุธกงล้อนะมี3ชิ้นอะไรเนี่ยโอ้โหเอาเรื่องว่ะ
มัน อ่า ใช่ สามชิ้นครับเป็นอาวุธชิ้นใหม่ของถังซานใช่
อาวุธใหม่ เมื่อก่อนมันใช้ไม่ได้เนาะ
เมื่อก่อนมันมีให้แลกแต่มันไม่สามารถแลกได้มันยังไม่เอาเข้าเกม
ใช่
อ่า
อ่ะนะครับอาวุธลับเนี่ยมันก็จะเป็นอาวุธลับเสริมที่เป็นอันที่4มานะครับทุกคนก็หน้าที่ของมันก็คือทำให้อาวุธบางอย่างมันแรงขึ้นนะครับอันนี้ก็ไปเพิ่มเติมกันละกันนะครับมันก็ใช้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับส่วนอาวุธที่เขาแนะนำกันใช้เนี่ยจะเป็นชิ้นนี้นะครับเป็น
ใช่ครับ
1001 นะครับคืนนะชื่อของมันนะตามนั้นแล้วก็อันนี้จะเป็นลูกดอกทองยังไงเดี๋ยวผมเนี่ยก็มองว่าตรงนี้มันออกอยู่แล้วแหละผมคิดว่ามันออกอยู่แล้วแล้วก็ทำได้ง่ายอยู่แล้วแต่สิ่งที่เราจะเอาเนี่ยนะครับมันก็คือ
ใช่ กระดูก SP ของเสี่ยวไป๋นั่นเอง
กระดูก SP ใช่ครับมัน
ใช่
จำเป็นมากนะเอาจริงนะครับเป็นกระดูกที่ดีมากแล้วก็มีผลหลายๆอย่างซึ่งอาจจะต้องเก็บเลยนะแล้วก็กิจมันคุ้มอยู่แล้วนะครับสิ่งที่คุณต้อง
ใช่ครับมันจำเป็นมาก ครับผม
เฮ้ยทำไมถึงคุ้มล่ะเพราะว่ากระดูกมันรีรันมาเยอะเห็นไหมครับ
ใช่ครับ
ยังไงมันสุ่มยังไงทุกอย่างก็คุ้มอยู่แล้วถ้าคุณไม่ได้มองว่าเอ้ยมันต้องมีไหมพี่คำถามที่คุณจะสุ่มดีกว่าไหมนะครับคุณมีหรือเปล่านะครับถ้าคุณมีเนี่ยผมแนะนำให้สุ่มเพราะว่ายังไงก็คุ้มทุกอย่างเลยในนี้ผมมองแว็บเดียวแค่ไอ้ 3ชิ้นเนี้ยมันก็เฮ้ยมันไม่ได้มากันง่ายๆนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ครับแล้วก็ต้องอธิบายก่อนว่าไอ้ตัว3กล่องเนี้ยก็คือกระดูกแล้วกล่อง2กล่องใช่เปล่าซึ่งกระดูก SP อันเนี้ยเราสามารถใช้แก่น SP ปกติมาอัพได้นะทุกคนไม่ต้องใช้แก่น SP ในกล่องนะหรือในกิจกรรมแรกไอ้แก่น SP ปกติเลย อัพได้ครับซึ่งมันดีมากก็สำหรับคนที่แบบเปิดได้กระดูก SP แล้วใช่ไหมฮะแล้วกระดูกเฉพาะอันไหนที่ยังไม่มีสามารถเลือกได้เลยบอกเลยว่าเลือกได้เลยไม่จำเป็นต้องเอาลูกแก้วของกระดูก SP ประมาณนี้
ต่อมาก็คืออาวุธถังซานนะครับเป็นไอ้นี่เขาเรียกว่าขุมวิญญาณแล้วกันซึ่งในตัวขุมวิญญาณเนี่ยมันถามว่าสำคัญไหมนะครับผมมองว่าพอสมควรแต่ว่าตรงนี้ผมแนะนำว่าอาจจะไม่ต้องก็ได้สำหรับบางคนนะครับเพราะว่ามันก็ต้องใช้ในตัวถัดไปด้วยนะครับที่คุณอาจจะต้องเก็บซึ่งอาวุธลับเนี่ยถังลับมันอยู่ตลอดอยู่แล้วอาจจะมีรีรันหรือว่าอยู่ในตู้ธรรมดาทั่วไปเนี่ยอนาคตซึ่งไงเดี๋ยวพวกไอ้นี่มานะครับเป็นพวกเสือพวกอะไรคุณต้องเก็บล่วงหน้าเลยนะตรงนี้ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองว่าคุณจะสุ่มแค่นิดเดียวหรือเปล่านะครับเอาแค่เอาที่พอมีนะครับแต่ไม่ต้องจำเป็นต้องสุดนะครับแต่ถามผมเนี่ยผมว่าจะเอามันนะวันนี้ก็จะสุ่มทั้งอาวุธลับเลยนะครับให้ทุกคนดูว่ามันเป็นยังไงมัน
ใช่ครับผมเป็นอย่าง ใช่ครับ ครับ
rate เป็นไงบ้างแล้วก็ในตู้ของขุมไปด้วยนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันคุ้มอยู่แล้วไงผมก็อยากให้เห็นว่าถ้าสุ่มไปแล้วเป็นไงบ้างนะครับและในกิจกรรมเนี่ยถังเนี่ยมันมีการแข่งขันในเรื่องของทั้งเซิร์ฟเลยทั่วเขาเรียกว่าทั่วประเทศไทยเลยมั้ยเนี่ย
ครับ น่าจะทั่วประเทศไทยนะเท่าที่ดูคือแบบมันเอาเซิร์ฟ top ๆแบบมารวมกันใช่
ค่อนข้างที่จะต้องดันกิจนี้เพราะว่าของมันก็ค่อนข้างดีนะครับแล้วทุกคนที่ไม่ได้หวังว่าอยู่ในอันดับเนี่ยแต่สิ่งที่ข้างในเนี่ยข้างในมันเป็นของนี่ที่จะต้องเอาแล้วนะครับเป็นในนี่ครับม้าน้ำนะครับทุกคนต้องเอามาเลยแหละเป็นขุมวิญญาณซึ่งตอนนี้ในตู้มันไม่มีให้เราสุ่มนะครับแล้วมันไม่มีนะตอนนี้นะซึ่งอาจจะหายากนะครับกว่าจะมาก็นานแล้วก็สุ่มก็ยากเช่นกันนะมันมีหลายอันอันนี้มันสามารถเลือกได้ปะ
ติดท็อป ใช่ เลือกได้ครับอันนี้เลือกได้ครับ
เลือกได้นะครับพอมันเลือกได้เนี่ยเป็นสิ่งที่หายากแล้วแต่กิจกรรมผมคิดว่ามันก็ร่วมกันทุกคนนะครับพยายามที่จะร่วมแล้วก็พยายามที่จะสุ่มเท่าที่ได้นะครับในกิจนี้ยังไงก็คุ้มนะครับอันนี้ก็กิจกรรมทั่วไปนะทุกคนน่าจะลงเล่นกันเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็แค่เอา2ชนิดใช่ไหมมี2อันมาลงนะครับเดี่ยวแล้วก็ท้าทายนะครับตรงนี้มันก็จะบอกอยู่ว่ามันต้องใช้อะไรบ้างนะครับมันจะมีบอกเลยเนี่ยลูกทีมต้องใช้ขนนกนางแอ่นคนละ2ชนิดนะครับในการฝึกฝนตรงนี้คงก็ต้องเน้นย้ำกันมากครับเพราะมันกิจกรรมรายวันอยู่แล้วนะครับไม่มีอะไรต่อมาก็มีนี่เลยมีสิ่งที่ต้องแลกนะครับผมเอาที่สำคัญก่อนแล้วกัน
ใช่ใช้
นะนี่เลยครับหัว ลำตัวหรือหัววะหัวไหล่ใช่ไหม
หัวไหล่ หัว
หัวไหล่ 4 ดาวนะครับยังไงก็ต้องเก็บแหละนะเป็นของดีเพราะว่ามันเป็นผ่านทางนะครับถ้าลองลงมาหน่อยเนี่ยก็จะเป็น
ไหล่ใช่ ใช่
นี่เลยนะครับ SP ที่เป็น3ดาวนะก็เอาไว้ทำ
ใช่
ของที่คุณมันขาดมันอาจจะใกล้จะ24แล้วมันขาดอยู่ชิ้นหนึ่งเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องเอาอยู่แล้วนะครับพวกตรงนี้ที่เหลือจิปาถะคุณก็เลือกเอาได้เดี๋ยวเราวันนี้ก็แลกเนาะวันนี้นะครับมันต้องสุ่มอยู่แล้ว
ครับผม
แต่อาจจะไม่ถึงตรง700ไง
ใช่เพราะว่ามันเนี่ยมันจะมีรายวันอยู่ครับก็คือให้เราเปิดวันละ150แต้มครับก็คือเปิดวันละ150ตั๋วนั่นเอง
ใช่
นะครับผมมันจะมีภารกิจให้อยู่ครับก็คือเราจะได้เหรียญตัวเนี้ยวันละ65เหรียญนั่นเองครับโดยใช้ตั๋ว150ตั๋วประมาณนี้ครับ
ใช่ประมาณนั้น
ต่อวันใช่
แล้วก็
คล้ายตู้ไก่แท้ต้องบอกงี้คล้ายๆตู้ไก่แท้อา
แล้วก็ไอ้ส่วนของนี่เลยขาเฉพาะนะครับแขนขาเฉพาะเสี่ยวไปเนี่ยมันเป็นอะไรครับมันเอาไว้ทำอะไรได้
มันเอาไว้อัพกระดูก SP ครับซึ่งอันเนี้ยผมบอกเลยว่าอย่างที่ผมบอกไปช่วงต้นคือกระดูก SP ที่เป็นเฉพาะของเสี่ยวไปเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้อันนี้ก็ได้นะทุกคน
ใช่ใช่
คือทุกคนไม่จำเป็นต้องแลกก็ได้
ใช่
นะฮะคุณสามารถเอากระดูก SP ปกติที่คุณย่อยมาเอาไปบวกกระดูก SP ที่เป็นกระดูกฟิวชั่นได้เหมือนกันฮะแต่การที่ว่าแลกอันเนี้ยคือมันเป็นเฉพาะของเสี่ยวไปเลยพูดง่ายคือ
ได้
คุณจะไม่ต้องเปลืองลูกแก้วหรือแก่นวิญญาณของ SP นั่นเอง
ใช่
อ่า
คือเป็นของแถมอะว่างั้นอะตรงเนี้ย
แค่นั้นเองครับ ข้อ ใช่ข้อดีคืออันนี้เฉยๆใช่
ใช่แต่จริงๆแล้วเราก็ไป
แต่มันจะ
drop เอาแล้วก็ย่อย up ได้เหมือนกันแหละนะครับแต่เพียงว่า
ใช่ ใช่
คุณบางคนอาจจะหายากอย่างเงี้ยบางคนมีทุนตรงเนี้ยก็อยากจะอัดไปเลยก็ได้
หรืออาจจะแบบ
นะครับ
เออ เพราะว่ามันลูกแก่นเนี่ยแก่นมันต้องใช้เยอะไงทุกคนเพราะว่าเราต้องไปทำตัวซับตัวอะไรอีก
ก็แล้วแต่ มา ไม่ต้องลีลาแล้วตอนนี้ผมอยากจัดก่อน
เดี๋ยวยังไม่ได้ไปซื้อเพชรเลยนะน้องในเพชร
ก็ไปเดี๋ยวไปซื้อเลยนี่ไงไปซื้อเลย
อา
นี่กดตรงนี้นะครับแล้วก็ลั่นไปเลยฮะ
เออ อา
3,600
ซึ่งอันนี้เป็นรายวันนะทุกคน อันนี้เป็นรายวันนะ
รายวัน รายวัน
เน้นย้ำนะฮะรายวันนะ
ใช่ รายวัน
แล้วผมแนะนำว่า ใช่สำหรับใครที่สายเติมนะ เนี่ยเอาแค่หมดนี่ก็พอฮะไอตัว800เนี่ยค่อยเติมมาสุดท้ายฮะถ้าเราไม่ได้จริงๆค่อยมาเอาตัว800
ใช่ ใช่
ครับผมไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเปลืองหนักนั่นเอง
หนักจุกๆครับผมอ่ะเรามีอยู่เท่าไหร่ครับผมดูสิ
ใช่เลยครับผม 180
187
ใช่แล้ว
คิดว่าไงพี่
เราจะเปิดแค่100ฮะ
คิดว่าไง
พี่ว่าไม่เกิน100
หุย พูดเหมือนง่าย
จริง ไม่เกิน100 น้องเพราะมัน
ขอดู ก่อนจับ10ครั้งได้รับเหรียญ10อ่ะดูที่การันตีคือ140การันตีเหรอ
140คืนตัวของอาวุธลับนั่นเองฮะ
ก็คือแบบการันตี
100 200 ครั้งก็คืออาวุธลับเหมือนกันตัวขุมยา 150
อุ้ย เราได้ก่อนอยู่แล้วพี่
เราได้อยู่แล้ว100อ่ะจริง
อ่ะไปเลยไปก่อนเลยตอนเนี้ยพึ่ง
อุ้ย
ชื่อมันขึ้นด้วยดีกว่า
ขึ้นชื่อ ของคนอื่นเขา
แต่มันชื่อไม่ใช่เรา
ของคนอื่นเขา ใช่ใครมันเปิดทับเราเฮ้ยเราได้อยู่นะ
โอ้โหไม่ใช่เรา เฮ้ย
เราได้อยู่นะน้องเราได้นะ
เอ้ยมันเป็นของก็ดีอยู่อะเนี่ยอ๋อมันเป็นแบบว่า SSR นี่มันมีอยู่แล้วแบบได้เป็นเศษเลยเหรอ
เออ ใช่ๆมันได้มาเป็นเศษแล้วเพราะว่า
โอ้ยแต่อันนี้แม่ง อันนี้ของแพงนะเนี่ย เฮ้ย
ใช่แต่จะดีกว่านี้น้องชายมันต้องมีเงินยมโลกด้วย
นะ เอ้ยเงินทิ้งไปก่อนตอนเนี้ยผมว่าไอเนี้ยไปมันเอาเรื่องอะเนี้ยหายาก
เฮ้ย
คือมันเป็นที่อัพกระดูกอะแล้วกระดูกตัวเนี้ยเราเริ่มเต็มใช่ปะแต่สิ่งไม่เต็มคือที่ตี
ใช่ครับ
นะครับของดีเลย
ใช่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับเมื่อกี้เนี้ยมันมีหินด้วยหินเอาไว้อัป
หินอ๋ออัพ
ขั้นเออหินตีบวกของไอ้นี่ไงของอาวุธลับไง
get
เราลืมหรือเปล่าเมื่อกี้เนี้ย
ของดีเออไม่เป็นไรเมื่อกี้หายไปแล้ว
เนี่ยของดี
ดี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 อ่ะไปต่อก่อน
นี่ไง ของดีนะ
โรดที่ซอ
เออ
เฮ้ยชื่อไปไหน
ไม่มีชื่อน้อง
ไม่มี
เอาอีกแล้ว
ชื่อนี้
สีม่วงล้วนๆเฮ้ย
โอ้โหโอ้ยโอ้โห
โอเค
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
โอเค
อ๋อโอเค
วงแหวนเจ็ดไงน้องวงแหวนเจ็ดไง
แหวนเจ็ดก็มาครับเฮ้ยแต่อันนี้มาบาเลยว่ะเฮ้ย
เออ
กิจนี้มันเอาเรื่อง
ใช่
เฮ้ยไปต่อไปต่อชื่อโอ้ยอุ้ยโอ้โห
มันใช้เยอะนะน้อง เฮ้ยมี
ของเขา
คนอื่นอะดิเฮ้ยแต่คนอื่นอย่างเงี้ยแต่เราออกนะ
ของอื่นเอ้ยโอ้โหได้ขุมอะไรวะน่า
เราออกเปล่าเราออกเปล่าเฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห SP กระจอก
เฮ้ย น้องอย่าว่าอย่างงั้น
เฮ้ยแต่สีมันสวยว่ะพี่ สีมันสวยว้าวดีว่ะเฮ้ยเปลี่ยน
เออมันอลังไง
ผมว่าตัวพี่มันไม่ค่อยรุ่งแล้วแหละ นี่
เฮ้ย
เราทำตัวยาจกดีว่าตัวไหนยาจกสุดวะ
อะไรวะ
นี่ไงยาจกสุดละ
จะจกตูเหรอโอ้โฮนี่มันยาจกนะนี่มันเป็นขุนนางเลยนะเฮ้ยน้อง
คุณนางอะเหรอคุณนางยาจกได้ปะ
เอออันนี้มันขุนนางนะ โอ้โฮเป็นไง
ตัวแบกเริ่มต้นโอ้โห วิบวับเลยนี้
มีความ เฮ้ย
อ๋อหุย1 2
ได้อยู่วงแหวนเจ็ด
ไม่เหงาได้อะไรอะเหงาชิบหายเลย
วงแหวนเจ็ดไง
แหวนเจ็ดก็ได้โอเค เฮ้ยทำไมมันไม่มีชื่อเราอะเนี่ยแปลกๆนะพี่
เฮ้ย
หัวบั๊กแล้ว
น้อง พี่บอกแล้วไงต้อง100
ต้อง100โอ้โหเหงาจัด ไปต่อ60นี่ไงเฮ้ยอะไรอะแพ็คเลือดเทีย
มาแล้วมาแล้ว อะไรอะแพ็คดาวเฮ้ยดีดี
โอ้โห ใช่เหรอเป็นไงวะ
ดี ใช่ใช่
อันไหนวะ
กล่องไงกล่องไงโอ้ย
อุ้ย อุ้ย
กล่องไรเทพดาวดี
อ๋อโอเคใช้ได้อยู่มั้ง ก็ได้อยู่นะ โอเคอยู่โอเคอยู่
ก็เอาไว้ตีบวก SP ไง
มีค่าโชคดีด้วยว่ะโอ้โหเอาเรื่องว่ะ ไปต่อแล้วกันนะครับมาไหมมาไหม โอ้โหนิ่งกิฟ
โอ้เงียบ
เฮ้ยไอ้นี้เยอะแล้วนะไอ้นี้เยอะละเยอะละ
เฮ้ยมีคนมาว่ะ เฉินหมิง
เฉินหมิงเฮ้ยได้มา2 อันเฮ้ยเรามีที่ตีโบกแล้วอย่างเงี้ยพี่เยอะแล้วนะ4
เฮ้ย ดี
อันแล้วนะ 5 อันละ5อันละ
เออเรา เหลืออย่างเดียวแล้วเราเหลืออย่างเดียวแล้วตอนนี้เหลือเงิน
ปุ้ง เหลือเงินใช่เงินยังไม่มา
คนละโลก
ชื่อเราไปไหนอะ
เราเหลือเงินอย่างเดียวแล้ว
ชื่อเราไปไหนประกาศหน่อยดิ
เออเขากบไปดิเฮ้ย
โอ้โห เริ่มละ
โห
เริ่มเกิดอาการ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มาแล้ว
โอ้น้องมัน
เฮ้ย
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยน้องไหวไหม
ไห
เฮ้ย
วชิว
เสียงมัน เสียงมันชิวไหวชิว
ชื่อไอคนนั้นมันชื่อเยอะจังหวะมันกดอะไรวะเนี่ยมันใช้เวลากดไหมเพื่อน
ไหวชิว
โอ้ยกดก่อนนะกดก่อนนะมันกดเอา
ไหว
แม่งแซงว่ะ
อืม
เฮ้ย
โอ้ไหวชิว
แรงเงียบเงียบเครียดเครียดนะเนี่ยโอ้โห
พี่ว่าเปลี่ยนตัวเถอะ
ฮะ
เชื่อพี่เปลี่ยนตัวเถอะ
ตัวนี้ไม่ค่อยดีเหรอ
เปลี่ยนตัวเถอะ เออตัวนี้ไม่ค่อยดีจริงๆเหลืออีก50ตัวพี่ขอแล้วกันพี่ขอตัวนี้แล้วกัน
ไม่ค่อยได้เลยใช่ไหม เอาอะไรเอาอะไรอะ
เอาแบบ ยาจกสำหรับพี่เลยนะ
นายาจก
เลื่อนขึ้นไปเลื่อนไปอ่า
นี่เหรอ
โอ้ยไม่ใช่
ใครอะ
อาจารย์กอริลล่า
กอริลล่าเอาอีกแล้วเหรอ
อาจารย์กอริลล่า เออเอออาจารย์กอริล้ล่า
โอ ยที่รักผมอีกแล้วตัวนี้ คือมาทุกตู้อ่ะมันต้องมีตัวนี้อยู่เป็นการอัญเชิญเฮ้ย
เป็นไง
เฮ้ย
ขุมวิญญาณเสี่ยวไปน้อง
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไง
มันง่ายไปเปล่าวะแต่เรามีแล้วปะ
เดี๋ยวใช่เรามีแล้ว
<laughs> มีแล้วปะ แต่อยากได้กระดูก
เราไม่อยากได้เลยอยากได้อื่น
กูอยากได้กระดูกอีเป็ดเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
กงล้อมาเป็นไง
กงล้อไงเรา
เป็นไงแค่น้องเปลี่ยนมันก็มาเยอะแล้วครับ
เอ้ย แค่เปลี่ยนชีวิตก็ได้ว่ะ
น้อง เอ
เฮ้ยจริงป่ะเนี่ยขออีกทีดิ
อ
เฮ้ย
มาอีกแล้ว
เฮ้ยมาส่งอันเลยเหรอวะเฮ้ย
ทันที
เฮ้ยครบแล้วดิ
เกินไปไหม
เกินไปว่ะ
เกินไปครบอะไรอะน้องมันต้อง8 ชิ้น
มันต้องแปะฮะเอาโอเคก็คือเราได้มาครบอันไงพี่ได้ใช้
มันมีทั้งหมด 8 ชิ้น โอเคโอเคโอเคเรามีครบโอ้โห
อุ๊ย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  เริ่มบานสะพรั่งแล้ว
เป็นไง เป็นไง
เฮ้ยของจริงว่ะพี่ของจริงเลยเนี่ยของจริงเลย
ตึงปะ เออ รอบเดี๋ยวรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วน้องสุดท้ายแล้วอันเนี้ยพอน้องพอหยุดหยุดกด
โอ้โห
ครบแล้ว150อย่ากดน้องเปลือง
โอ้โหอยากจะลั่นจริงๆนะเนี่ย โอ้
ใจเย็นใจเย็นน้องเราต้องอย่า
มาไปต่อไปต่อขุมก่อน เฮ้ยผมว่าขุมน่าจะมาง่ายแล้วเมื่อกี้เราไปแตกดวงมาแล้วไงพี่
เออผม
จริง
ขอให้มันมาเถอะ
เอาดูเลยเนี่ย
โอ้ยโอ้โหเกินไป
อันนี้มีชื่อเปล่าวะ
ไม่มี
ไม่โอ้โหกูปิดเลยทีนี้
ไม่ ไม่มีมีแต่ลูกทองทองขึ้นมา
ไม่มีอะไรเลย อ๋อนี่คือไม่มีชื่อเหรอ
ไม่มีน่าจะไม่มีชื่อนะถ้าจำไม่ผิดมีแต่ลูกทองทองขึ้นมาอย่างเดียว
เหมือนจะมีนะลูกทองเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> ลูกทองทองไม่เห็นมีเลย
เงิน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 
โอ้โห แม่งมาสุ่มเพื่อไอ้เคียนี้เพื่อเอาเงินเหรอ
ผมต้องการเงิน
โอ้โห
ใช่ใช่
ยาจกชิบหายโอ้โห
เราเอาเงิน โอ้โหสุดยอด
โอ้โหยาจกจริง
เฮ้ยเงินเงินเงิน
แล้วขออีกทีดิ เฮ้ยโอ้ว่าแปลกๆแล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ถังซานไม่น่ายากนะพี่
อะไรวะ เออ
ปิงเยอะหรือเปล่ามันเลยเปลี่ยนเนี่ย
มี อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนตัวปะล่ะ
เปลี่ยนแปลงดวงไม่ดีไงเฮ้ยมีแบบเลือกลายไหมโอ้โหไม่มีว่ะเฮ้ยเฮ้ยปิงหายปิงหายละ
เออเปลี่ยน ไม่มีไม่มี ปิงหายละ
นี่เลยนี่เลย
ดู
เฮ้ยผมว่ามันมีชื่อถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ไหนไหน ไม่ม
ดู
ี เดี๋ยวน้องน้องจะการันตีแล้วนะเฮ้ยเงินสองก้อนโอ้โหจะการันตีแล้วนะ
ฮะ ฮะ
การันตีหนึ่งหนึ่งทองอ่ะ
เครียดว่ะ
จริงเนี่ยทองแน่นอนการันตี
มันนิ่งๆว่ะโอ๊ย
เห็นไหมพี่บอกแล้วไม่มีชื่อ
ไม่มีอันนี้คือการันตีอะไรการันตีมันเลยเหรอ
มาการันตี 60ครั้งไง
โอ้โห
การันตี 60ครั้งไงน้อง่
แม นี้มีบุญคุณอันใหญ่ลูกโอ้โห
คุณอันใหญ่หลวง
หลวงเลยเนี่ย โอ้แล้วนี่เรากดเท่าไหร่วะเนี่ย
เราต้องกดครบ200น้องเฮ้ย
โอ้โห มาว่ะมาง่ายแล้วนี่ร้องเพลงทีหนึ่งมาเลยลูกมา
โอ้โห
ลูกมันมาชัวร์ผมว่านะ
อ๋อมาป่ะลูกมาป่ะ โอ้โห ชิงชิง
ชิงชิงเลย เค็มชิงชิงเฮ้ยกดอย่างนี้มันคิดว่ามันไม่มาจริงๆเหรอพี่มันต้องมาบ้างดิมันไม่เหมือนกันเหรอวะรู้สึกความรู้สึก
โอ้โห มา มาพี่กดยังมาเลยอันนั้นน่ะพี่กดแบบรัวๆพี่มาบ่อยมากเลยนะเออ
จริงเหรอจริงเหรอเฮ้ยเรากดรัวบ้างวะ
เออเอาดิ
อ่ะลองดูดิเอาหวัน
พี่กดมาแบบเมื่อ อันนี้มาแบบประมาณ
ถู
เดือน นั่นมาแล้ว
มาแล้วแต่ไม่ใช่นะ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ผี
หมดหมดหมดต้องซื้อต้องซื้อเออยังมีกิจกรรมอยู่
หมดตูดละ ร้านค้าเพชรเอาหมดเลยปะ
นี่ได้จัดไปเลยน้อง
โอ้ยเพชร
เฮ้ยมีอีกมีอีกมีอีกเมื่อกี้มันมีอีกนะแต่มันแพงว่ะเดี๋ยวดูดิ
มีเหรอ เฮ้ยแต่แวบๆว่ะเฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย
กี่บาทวะ อุ้ย50
อุ้ย
อุ้ย100
ว้าวอุ้ยจำได้แล้วว้าว
จัดเลย เราเติมเพชรอยู่แล้วน้อง
อียะโอ้
นี่เลย
โอ้ไปแล้วกูไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีอีกแพ็ควะเมื่อกี้มีอีกแพ็ควะ
เฮ้ยกูปิดก่อนกูปิดทิ้งก่อนเดี๋ยวเริ่มเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
โอเคโอเค
เดี๋ยวมือลั่นต่อเฮ้ยมาเลยว่ะเฮ้ย
ทองมา
เฮ้ยแม่งศักดิ์สิทธิ์ว่ะกล่องเมื่อกี้
เกินไปเกินไป
โอ้โหไอ้เฮี้ยนี่มาตลอดเลยอ่ะลูก
โอ้ ของดี
ของด
ของดีเปิดอีก50ครั้งเปิดอีก50ครั้ง
ี 50 ครั้งได้อะไร ได้เกลือ
โอ้โห
โอ้โหเค็มปิดเลยเอาไว้ได้ตังค์
นิ่งอ่ะ นิ่งเลย
มาอันหนึ่ง
เออ
มันมีแต่ชื่อคนอื่นมันไม่ค่อยมีชื่อเรานะพี่นะ
ก็ถือว่าดีได้ตังค์มา
โอ้โหยาจก
อ่า อีก30ครั้ง
เออ หุยไม่ใช่
เฮ้ย
เออ เฮ้ย เออ
โหการันตี
เฮ้ย เฮ้ยได้เลยการันตีอันสุดท้ายเลยสัตว์
การันตี ไม่ต้องดีใจการันตี การันตี
เอาแค่นี้ใช่ไหม
เอาแค่นี้พอ
เอานี้พอโอเค
แล้วคราวนี้ขายกี่ชิ้นชิ้นเดียวเราจะได้เอาไงดีน้องชิ้นเดียว
สักหน่อยละกัน ผมว่าได้
200เลยนะน้องอีก200แล้วน้อง
เฮ้ย
เหนื่อยนะ
มาก่อนการไง
โอ้โห
รู้จักมาก่อนการบ้ามัลติเวิร์ส
พี่ชอบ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 
มาแน่ๆมาก่อนการน่ะรู้จักเปล่า
เออ
ไม่ต้อง 400
มาแน่นอน มาแน่นอนมาแน่นอน
นี่ไงมาเลยมาแล้วจังหวะนี้
แน่นอน ของจริงของจริง
ไปเลยไปเลย เอาให้สุดสุดยอม
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหมาก่อนการเกลือมาก่อนนะจ๊ะ
มาก่อน
เฮ้ยมาเร็ว
เฮ้ยมาว่ะมาหรือเปล่า
มาล่ะ
ถ้ามาคือหยุดนะเฮ้ยสองกล่องด้วยเมื่อกี้นี้สองอันด้วยนะ
เฮ้ยมาสองกล่องใช่เหรอ พี่โมพี่
เออสองอันเลยเมื่อกี้เนี่ยพี่เห็นอ่ะ
เฮ้ย
จริง
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โหอุ้ยอุ้ยจริงด้วย
มาอีกตัวหนึ่ง นี่นี่เออพี่เห็นแสงพี่เห็นแสงเมื่อกี้นะน้อง
เฮ้ย มองไม่ทันเลยเนี่ย โอ้ย
เฮ้ยมา
สวย
โอ้โห
แม่งไงมันเป็นยังไงอะ
จบเลย
มาก่อนการจริงปะ
จบเลย โอ้แต่
หนักละ หนักละ
เก็บไว้ก่อน
เก็บละ
เก็บไว้ก่อน
เก็บละ
เก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวมันจะเจ็บ แรก
แรก
เราแลกได้ยัง
ใช่แล้ว
อุ้ย
อ่ะเราแรกอ่ะเรามี 200ใช่ไหม
มี 200เอาอะไรบ้างครับ
เราต้องเอาตอนเนี้ยในมุมมองพี่นะไส้กรอกหรือไม่ก็สมุดสองอย่าง
ไส้กรอก
ไส้กรอกไม่ก็สมุดเผื่อแล้วกัน
2 ชิ้น
อ่ะสองชิ้นโป๊ะมา
จะแวบ
ปึ๊บอ่ะคราวนี้ดูกล่องที่กล่องสุ่มอาวุธลับใช่ปะ
เอ้ยโอ้โห
กล่องสุ่มอาวุธลับเนี่ย
อันเดิมเลย
ถ้า สุ่มได้บอกข้าวหลามดีแต่ถ้าสุ่มได้อย่างอื่นไม่ดีงั้นเอาเป็นว่า
ใคร ตั้งชื่อ
อย่านะ
บอกข้าวหลามฮัลโหลบอกข้าวหลามโอ้
บอก
โคตรได้เลย
เออบ้องข้าวหลาม
เออบอกข้าวหลามโอเค
งั้นเป็นเอาเป็นนี่แล้วกัน ไส้กรอกแล้วกันไส้กรอก
เจ๊กอกเท่าไหร่ครับ90
อืม หมดเลย90ใช่
เอ้ยไปต่อ
อ่าคราวนี้
อุ๊ย โห
โอ้โหคิดได้ง่ายๆเลยตอนเนี้ยคือคิดได้ง่ายๆเลยคืออะไรวะ
โอ้โห กูกดก่อนเลยพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าพึ่งดิ
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
นี่ไง
เนี่ย
นี่ไงเออ
เอาไปทำมะเขืออะไรนี่ของดีกว่าเยอะ
อ่ะแล้วแต่น้อง
อันนี้ดีกว่าเชื่อผม 1,000 ล้านเปอร์เซ็นต์
อ่า
การคำนวณระดับโลก
พี่เชื่อพี่เชื่อ
อ้าวหมด
อืมแลกไม่ได้แล้วหมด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 รอพรุ่งนี้
ผมว่าชีพจรว่างเปล่าหายากยิ่งกว่าเศษล้านเท่าเราฟาร์มรายวันได้เศษแต่อีเนี่ยหายากจัดๆจริงแพงด้วย
รอพรุ่งนี้ มันจริงน้องใช่ใช่มันหายากจริง
นะบอกเลยโหอยากจะแลกต่อนะแต่ก็เอาแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นของพี่ใช่ปะ
ใช่เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นของพี่
เออเป็นของพี่ก็ได้เดี๋ยวแบ่งกันสุ่มโอเคว่าทุกคนนะครับเดี๋ยวรอไปตามของช่องลุงจำแล้วกันนะครับโอเค
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ อ่า ครับผมกลับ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 
อ่ะในคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับมาให้สุ่มแบบเป็นกับแก้มให้ดูเฉยๆนะฮะเผื่อใครนั่งเหงานั่งสุ่มอยู่แล้วเป็นไงนะครับมาบอกได้นะครับ
อืม
อ่ะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับลุงจำแล้วก็ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีทุกคนด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ โจ